สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> พรานต้นสายป่าครับผม ก็ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไป เอานกต่อตัวใหม่ครับผมพี่น้อง <coughs> ก็ขอแบ่งอาจารย์สวัสดิ์เนาะครับเนาะเจ้าเปเล่อาจารย์สวัสดิ์ครับผมอยู่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรครับผม ก็สิเดินทางไปรับตัวเจ้าเปเล่ว่าซั่น ขอแบ่งเพิ่นมาเล่นครับ สำหรับพี่น้องที่เป็น เอฟ ซี พรานต้นก็คงสิได้เคยเห็นแล้วเนาะครับเนาะเจ้าเปเล่นี่ที่ไปนำอาจารย์สวัสดิ์นะครับผม เมื่อนั้นเพิ่นก็ได้สามแต้มครับผมเจ้าเปเล่มือเดียวสามแต้มครับผม คงสิจำก็ได้อยู่หรอกเนาะครับพี่น้อง แล้วก็สิเอานี่นะครับนกเขาชะบ้าครับผม ไปมอบไปเพิ่นนำมาสั่นเพิ่นอยากได้นกเขาชะบ้าไปเล่นมาสั่นครับพี่น้อง ก็เลยสิเอานี่ครับผม ไปแบ่งปันเพิ่นครับ ครับเป็นลูกนกตกห้างมาเด้อครับพี่น้องลมพัดห้างตกมาสั่นก็เลยเอามาเลี้ยงไว้ครับผม คุ้นเลยแหละครับก็เลย เพิ่นอยากได้ก็เลยสิไปเอามอบให้เพิ่นครับผมพี่น้อง ไปครับพี่น้อง เดินทางครับผม <laughs> อาจารย์สวัสดิ์ เพิ่นมานั่งขายเพื่อปากข้างครับพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นนำทางเข้าไปครับผม ถึงแล้วครับผมบ้านอาจารย์สวัสดิ์ครับผม กำลังก่อสร้างอยู่ครับยังบ่แล้วอยู่ <laughs>
เออทันแล้วครับ
เอฟ ซี พรานต้นคงคงสิจำกันได้เนาะครับเนาะนี่อาจารย์สวัสดิ์ที่เคยไปต่อนกน้ำกันครับผม ที่เอาเจ้าเปเล่ไปต่อมื้อนั้นนะครับผม เอาเดี๋ยวผม อาจารย์เพิ่นเอานกมาให้เบิ่งก่อนครับผมพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้องเจ้าเปเล่ครับผมที่สิมารับตัวมื้อนี้ นี่ครับเจ้าเปเล่ แล้วก็เฉลยเจ้าเปเล่ล่าสุดครับพี่น้อง เฉลยเจ้าเปเล่ล่าสุดว่าซั่นตัวนี้คงสิเป็นนกน้อยมั้งนี่นะอาจารย์
นี่ตัวนกอะไร
ตัวพุ่นบ่
นี่เลย
อ๋อตัวนี้เฉลยโอ้ เป็นนก
ที่ว่าเดี๋ยวข้ามคู่ข้ามคู่นะครับ
นกน้อยๆหลอดๆครับพี่น้องตัวนี้น้อยครับ เป็นนกโคกบ่อาจารย์
นกโคกนกอันตาใส่
เออเป็นนกตัวน้อยๆครับผมพี่น้อง เอองามอยู่งามอยู่งามอยู่
ใจ มันลูกชายมัน
แม่นครับหวัดดีเป็นไง โอ้ยเอาลูกไส้มานำครับพี่น้องเอ้ย ลูกไส้มาหิวโกงซอย ตัวนี้นกตัวนี้ลูกนกครับผม อาจารย์เพิ่นว่ามัน
เนี่ยที่ที่ว่าต่อสามเทียขอสามเทียจะ
เอ อ เอาจดคู่ให้เบิ่งกันสั่น ใส่มือเปเล่นะครับพี่น้องขวามือเป็นนกน้อยครับผม โอ้เอาค้อนเลยครับ
เนี่ยผมเงิดนะอาจารย์มันเป็นอย่างต่อสามเทียขอสามตัวขอสามเทียแต่ว่าของเข้าไปมันคู่ลงซื่อๆมันหน่อย
อืม
นี่ตัวผมวานงามๆสมมันหน่อย
ที่ว่าแม่นนกแม่กับบ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
แต่ว่านิ้วนิ้วคือนกแม่ครับแต่ว่าหั่นคู่ครับผมพี่น้องคู่สู้ดี
นั่นน่ะเห็นว่า เมื่อกี้เลยได้เศร้าก่อนนะ
แต่ว่าอาจารย์เพิ่นว่าคันคันนกป่าเขาเรามันคู่แล้วมันก็เงียบไปเลยว่าซั่นครับ
เขาสามเทียผมหัดต่อสามเทีย มันเป็นอย่างคือเป็นอย่างนั้น
เออ มันอยากไปอยู่สังคมครับ อาจารย์ มันเลยเป็นอาการจังซั่น <laughs>
<laughs>
มันอยากไปอยู่นำผมครับมันก็เลยเป็นจังซั่น
แต่ผมว่ามันสิเลี้ยวมันเลี้ยวก็ไปเลี้ยวนี่นกตัวนี้
เอ อ
ปากมันเลี้ยวเด้ได้ยินนกบ่ได้เด้
เอาทางงามอยู่ครับพี่น้อง โอ้ยสิไปได้เป็นซิวดีจัน นี่ เปียกเลยคนหลังน่ะเนี่ยซิวข้างนี่
ตั้งสายมือว่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นบ่เปียกปีกเปียกอยู่นะ
ตั้งอยากเราเสมือนเนาะ
ครับ
หมดแดงให้กินเลยอัน มันปู
ครับ
เนี่ยเห็นเลยมันงาม
เออ
อยู่กันแล้ว ผมว่าใจห่อนที่อย่าง
แหมบัดสิท้ายก็ได้ <laughs> ขันคู่อยู่ดีๆบัดสิท้ายกับเศร้าซ้ำครับพี่น้องเอาให้แล้วกำลังเรียก
เจ้าไปเรื่อยที่ว่ ได้สามตัว
เจ้าเปเล่ครับพี่น้อง ก็เห็นกับตาแล้วครับว่ามีผลงานครับพี่น้องนี่ เมื่อนั้นได้สามตัวครับก็เลยตามมา ขออาจารย์สวัสดิ์เพิ่นไปดูแลต่อครับผมมารับไปดูแลต่อขอแบ่งอาจารย์เพิ่น เพิ่นก็ใจดีอยู่ครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับผมเป็นคนใจ กว้างครับผม เพิ่นก็บอกว่าเออเป็นตัวฮักของเพิ่นแหละครับพี่น้องนี่เพิ่นตามเพิ่นเอากลับขึ้นมาอยู่สามสี่เที่ยวแล้วครับผมพี่น้อง
หายไปที่เดียว
แบ่งไปแล้วก็เอาขึ้นมาไปว่าอดบ่ได้จะขึ้นฮอดมันแห้งซั่นผมวันนี้ขึ้นสิไปไกลอยู่ดอกครับพี่น้องไปสังความวันนี้ก็สิได้ขึ้นยากอยู่
เด็กก็จะได้ขึ้นมา
<laughs> มันไกลครับผมพี่น้องคนละฝากเพิ่งอุดรเลยเด้อครับนี่ มากก็เป็นร้อยโลพุ่นแหละครับก็สิฮอดนี่ ครับผม นี่แหละครับผมค่าสินสอดก็ได้พี่น้องเอ้ย มาหาอาจารย์เพิ่นเพิ่นก็แบ่งให้ครับผม นี่ครับผมเสียวไปทั้งสองตัวแล้วครับผมพี่น้องนกน้อยตัวนี้ครับนกน้อยนกแอบแต่ว่าอาจารย์เพิ่นแอบตั้งแต่หกเจ็ดเดือนพุ่นครับผมอายุ อายุเต็มเต็มเลยนะครับหกเจ็ดเดือนแอบนี่ครับว่ามันอายุกงนี่ครับเพราะว่าเพิ่นได้มาตั้งแต่มันตกห้างเลยครับนี่ อันนี้เจ้าเปเล่ครับผมพี่น้อง เอาอาจารย์ครับไอ้ก้าวยังกับมันเนี่ยครับบอกมันเนี่ยโซกๆมันหมันเนี่ย
ไปนาคุณนาได้ลูกเอ้ยทั้งสองตน
ครับ
ให้ อาจารย์ต้นไปก็ไปคุณนา
ครับผม
จะคุณจะน้ำพอไปคุณทั้งนาพ่อ
<laughs> ครับผม เจ้าเปเล่นี่ค่าตัวสีเท่าเด้อครับพี่น้อง ถ้านกน้อยอาจารย์เพิ่นแบ่งให้หาแดงมาสั่นเพิ่น น้ำเป็นน้ำใจของอาจารย์เพิ่นครับผม นี่ครับ มาไก่เหลือเกินพี่น้อง
ถ้าโลกไม่ได้แก่พ่อ
ก็ ครับกะกะถือว่าเห็นผลงานแล้วล่ะครับพอตัดสินใจมาเอาก็ได้ครับนอนบ่หลับพุ่นล่ะคือฮอดเพิ่นอยู่อำลำลำอยู่ นี่แหละครับผมพี่น้องเดี๋ยวสิพาไป อ่า
เยอะสัก
สร้างผลงานสร้างผลงานฝากพี่ฝากน้องเฮาครับผมอยู่สังความพุ่นละสิเป็นจังไดสิปราบนกสังความได้บ่ เหนียวเหลือเกินครับนกสังความช่วงนี้ สุดยอดอีหลี เอาครับสำหรับคลิปนี้ผมกับอาจารย์สวัสดิ์ก็ต้องขอตัวลาพี่และน้องไปก่อนครับผมก็เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมกับอาจารย์สวัสดิ์ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับ